คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านนะคะวันนี้ต้อมมีแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะมาฝากเนาะงวดประจำวันที่สิบสองนะคะแต่ก่อนอื่นเรามาดูผล ของวันที่แปดนะคะเพื่อนๆงวดที่ผ่านมาเนาะวันที่แปด หวยลาวออก หนึ่งเจ็ดเก้าสามนะคะสองตัวล่างก็คือหนึ่งเจ็ดนะคะเพื่อนๆสองตัวบนก็คือเก้าสามนะคะเพื่อนๆคะหนึ่งเจ็ดมาอีกแล้วเนาะต้องไม่ได้เจาะให้นะคะเก้าสามก็ไม่เข้าเนาะ หวยลาวนะคะวันที่แปดหลุดนะคะเพื่อนๆยังไงเราก็มาตามกันต่อของวันที่สิบสองนะคะวันพรุ่งนี้เนาะ เลขในตารางนะคะมีเลขสองเลขเก้า เจ็ด หก ห้า หนึ่งแล้วก็ศูนย์นะคะเพื่อนๆเลขเด่นอยู่ตรงกลางนะคะเด่นหก กับห้านะคะเด่นหกกับห้าเนาะ เลขหกก็จะมีหกศูนย์ หกหนึ่ง หกหก หกเก้านะคะส่วนเลขห้ามีห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าเก้านะคะส่วนตัวกันนะคะเพื่อนๆกันเลขเจ็ดค่ะ เลขเจ็ดมีเจ็ดศูนย์ เจ็ดห้า เจ็ดเจ็ด เจ็ดเก้านะคะส่วนเลขที่ต้อมชอบนะคะเพื่อนๆข้างล่างตรงนี้เนาะต้อมชอบศูนย์หนึ่ง หนึ่งหนึ่ง หนึ่งเก้านะคะตัวสุดท้ายก็คือ หกห้านะคะเพื่อนๆเราวันนี้นะคะวันที่สิบ สองเนาะต้องให้เลขเบิ้ลนะคะเพื่อนๆท่านไหนชอบก็ตามนะคะแต่ท่านไหนที่ยังไม่ชอบเลขเบิ้ลก็ไม่ต้องเล่นนะคะเพื่อนๆส่วนสายวิ่งรูดนะคะวิ่งเลขหก รูดเลขห้านะคะ หวยมาเลวันนี้ก็ออกเลขเบิ้ลนะคะเพื่อนๆเมื่อวานก็ออกเลขเบิ้ลเนาะ เมื่อวานออกศูนย์ศูนย์วันนี้ออกแปดแปดนะคะหวยลาวเราลองตามเลขเบิ้ลนะคะงวดนี้เนาะแล้วที่สำคัญนะคะต้องเน้นย้ำเพื่อนๆตลอดนะคะอย่าลืม ซื้อตัวกลับด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนๆ ทุกท่านนะคะรวยๆเฮงๆปังๆเนาะวันนี้ต้อมพารวย ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย